สวัสดีครับ Krusukh ครับผมจาก Jason Channel ครับผมและที่เดิมครับผมเฟื่องนครบาโคนี่เนาะสวยเหมือนเดิมอ่าวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของ Office Syndrome โรคยอดฮิตอันดับหนึ่งของมนุษย์ทำงานอย่างพวกเรานะครับ แม้กระทั่งครูก็จะมีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ วันนี้ครูจะสอนสามท่าง่ายๆนะครับ สามถึงห้า ท่านะครับง่ายๆในการที่จะยืดนะครับ บ่า สะโพกและหลังนะครับ Office Syndrome ปัญหาหลักๆอยู่ที่บ่าถูกไหมครับ หลังคุณจะค่อม คุณจะมีความรู้สึกเป็นอย่างนี้ทั้งวันเลย นะครับ เพราะเราทำหน้าคอมตลอดเวลานะครับ หลังคุณจะค่อม อย่างที่สองเนื่องจากคุณนั่งมานานๆสะโพกคุณค่อนข้างที่จะเป็นอย่างนี้ ยิ่งถ้าเป็นคุณที่เป็นคนที่หน้าท้องไม่แข็งแรงแน่นอนครับ สะโพกคุณจะดึงไปขนาดนี้ อันที่สามที่คุณจะมีปัญหาแน่ๆคือหลังขา จะตึงมากนะครับผม ทีนี้เราจะมาดูวิธีแก้ง่ายๆ ที่เราสามารถฝึกในออฟฟิศนะครับ แบบแรกเลย นะครับ เราจะฝึกเราเรียกว่า shoulder pump เจตนาของท่านี้เพื่อที่จะยืดหัวไหล่ นะครับผมลองดูนะ เราจะทำอย่างนี้สัก หกสิบ ครั้งนะครับ วิธีการคือยืดแขนออกมาให้สุด นะครับ เก็บคางระดับหนึ่งแต่ไม่กดเกินไปมองไปข้างหน้า เวลาโยกนะครับ เราจะไม่โยกทั้งตัวเราโยกแต่หัวไหล่นะครับ หกสิบ ครั้งลองดูนะครับ เวลาโยกดึงไปข้างหลังหายใจเข้าครับ ทำทำไปจะเริ่มรู้สึกเหน็บชานะครับ เริ่มรู้สึกที่บ่าและหลังเป็นเรื่องปกตินะครับ พยายามเก็บคางไว้นิดนึงแล้วเกร็งหน้าท้องไว้นะครับ ที่สำคัญอย่ากลั้นหายใจนะครับ พอคุณจะครบหายใจออกทีเดียว แล้วคุณจะรู้สึกชาไปหมดเลยครับ ปลายประสาทมีความรู้สึกว่าเลือดไปไม่ถึง เนื่องจากว่าเรายกมือขึ้นถูกไหมครับค้างลักษณะหนึ่งเลยจะทำให้รู้สึกว่าเลือดไปไม่ถึง แต่วิธีการนี้เป็นวิธีการยืดสะบักนะครับ อีกท่าหนึ่งที่ช่วยได้เยอะมากๆ นั่งที่ออฟฟิศง่ายมาก นี่คือเก้าอี้ทำงานนะครับผม เราเอาแขนนะครับผมประมาณท่อนแขนเหนือข้อศอกนิดนึงนะครับ วาง ทีนี้แน่นอนบางคนรู้สึกว่าหลังขาตึงไม่ต้องไปซีเรียส เรางอเข่าช่วยได้ แต่พยายามทำให้ลำตัวเนี่ยขนานกับแขน ทีนี้ความ กว้างนะครับ หรือความห่างจากเก้าอี้เนี่ยอยู่ที่ความสูงของคุณด้วยนะครับ พยายามงอเข่าแล้วทำให้ลำตัวนะครับ ขนานกับพื้นก่อน จากนั้นค่อยๆเหยียดขาให้ตึงเท่าที่เหยียดได้ ยืดออกไปทางพื้น เก็บคางไว้นิดนึงหายใจเข้าเหมือนเดิม หายใจออกเหยียดครับผม อีกความรู้สึกหนึ่งคือพยายามเอาข้อศอกดึงเข้าหากันนะครับเพื่อให้แผ่นหลังเนี่ยยืดอย่าแบะออกแต่ดึงเข้าหากันตลอดเวลานะครับค้างไว้ เหมือนเดิมครับหายใจเข้าหกและออกหก ผ่อนมือได้สบายๆครับ โอเคนะครับ ท่านี้ช่วยได้เยอะมากๆกับสะบักกับหลังนะครับอันที่สาม อันนี้เราจะมายืดสะโพกง่ายๆกันนะครับ เรานั่ง นะครับหลังตรงขาขวาขึ้นพาดบนขาซ้าย นะครับ และเราพยายามจะพับตัวเวลาเราพับตัวหายใจเข้าก่อน หายใจออกเก็บหน้าท้องและ พยายามเอามือแตะพื้นหลายๆคนอาจจะแตะไม่ได้ จับข้อศอกห้อยไว้แต่ถ้าแตะได้แตะนะครับ แล้วพยายามกดเข่านี้ลงไปที่พื้นมากที่สุด คุณจะรู้สึกบริเวณเหมือนเดิมครับ ก้นขวานะครับ เป็นหลัก อีกท่าหนึ่งนะครับท่าต่อมาช่วยได้เยอะเหมือนกันคือท่าบิดนะครับ วิธีการเรานั่งหลังตรงนะครับเอามือซ้ายนะครับไปจับ ด้านขวาของเก้าอี้ขณะเดียวกันข้อศอกข้าม แขนนะครับอยู่ที่พนักเก้าอี้บิดเอวเหมือนเดิมครับผม แล้วหมุนคาง ลองดูอีกด้านหนึ่งนะครับผม มือขวาไปที่พนักเก้าอี้ แขนซ้ายนะครับวางที่พนักบิดเอวก่อน แล้วค่อยหมุนครับผม ดีครับและท่าสุดท้ายวันนี้คือยืดหลังขาง่ายๆนะครับวิธีการ เก้าอี้มาว่าง่ายๆเรามีเก้าอี้ตัวเดียวเรายืดได้แน่ๆครับห้าท่า ขาซ้ายวาง ฝ่าเท้าอาจจะกดไปไม่ถึงไม่เป็นไรยกมันได้ครับ และเอามือแตะ ไม่ต้องซีเรียสว่าอยู่จะไปได้มากแค่ไหนขอเข่าตึงก่อนพอคุณแตะได้ยืดหน้าอกอย่างเดียว ให้หน้าท้องแนบต้นขาให้ได้ ย้ำนะครับไม่จำเป็นจะต้องเอาหน้าผากแตะหน้าแข้งถ้าคุณตัวตึงอย่าไปซีเรียสทำแค่นี้จนกระทั่งเรารู้สึกว่าตึงบริเวณเส้นหลังขา กระดกไปเท้าไว้ยืดหน้าอก นะครับ อีกด้านหนึ่ง โยคะต้องสองด้านเท่ากันเสมอนะครับ เห็นไหมด้านนี้ผมจะง่ายกว่ามันไม่แปลกเลยที่ด้านหนึ่งคุณจะยืดมากกว่าด้านหนึ่งนะครับอย่าไปตกใจ จับปุ๊บยืดหน้าอก เข่าซ้ายตึง ครับอ่า ง่ายๆเห็นไหมครับห้าท่ากับแค่เก้าอี้ตัวเดียวนะครับการยืดไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องใช้อุปกรณ์เลยเยอะใช้พื้นที่เยอะถ้าเรามีพื้นที่ง่ายๆเก้าอี้ตัวเดียวนะครับ และเรา ฝึกท่าง่ายๆห้าท่าช่วยได้เยอะครับผมแล้วเจอกันใหม่เทปต่อไปครับผมสวัสดีครับ ฝากติดตามนะครับความรู้และเทคนิคดีๆนะครับผมได้ที่ Jason Channel นะครับติดต่อ ไอ จี ตามนี้ตามข้างล่างเลยนะครับหรือของ Krusukh นะครับผม ไอ จี นี้และถ้าใครไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆนะครับผมให้ subscribe ด้วยนะครับผม Jason Channel นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมแล้วค่อยเจอกันครับผมสวัสดีครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับโรงแรมเฟื่องนครบาลคอนี่นะครับ เมืองโรงแรมเล็กๆนะครับผมอยู่ใจกลางกรุงเก่านะครับบรรยากาศนะครับร่มรื่นมากนะครับเป็นโรงแรมสไตล์บูติก ใกล้กับพระบรมราชวังครับผมเพียงแค่สิบนาทีเองนะครับใครอยากมาพระบรมมหาราชวังมาที่นี่ได้เลยอาหารอร่อยครับผมขอบคุณครับ